เล็บขาวอ่ะ ใส่เล็บกันนะคะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราจะมาทำเล็บใส่เล็บกันนะคะ
วันนี้ Mirin จะมาทำเล็บกันนะคะ เล็บสวยๆแบบนี้
มาริคอน
ไม้ยูนิคอร์น
แล้วก็มีสีให้เลือกด้วย
เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยนะคะ โอเคไหม อ่ะ หนูจะแกะ
เธอสามารถทำร้านได้ด้วยนะ
อันนี้มัน แกะได้ไหม หนูอย่าฉีกสิ อ๋อ มันมีอันนี้ติดด้วย
โอ้โห ว้าวแล้ว มีลูกอมให้กินด้วยอ่ะ
อันนี้เป็นที่ทำเล็บเนาะ แล้วก็มีลูกอมให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวแกะเลยนะคะ
โอ้มีเล็บเต็มไปหมดเลยโอ้โห
เนี่ยนี่คืออะไรบ้างเนี่ยลูก เดี๋ยวอย่าเพิ่งดิ
แล้วสีชาตัว แล้วเล็บอ่ะ เล็บขาวอ่ะ มันเป็นเล็บขาวอ่ะแม่
<laughs>
เอา แม่ทำให้หนูหน่อยน้องออกเองอ่ะ
เอามันติดไม่ได้ พ่อหนูเอาออกแล้ว อ่ะ
เรามาเริ่มกัน เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ
หนูจะติดอะไรก่อน
จะ ติดตัวสีฟ้าก่อน
มันเป็นทัตทูใช่ไหม มันต้องใส่น้ำหรือเปล่าวะ
โอ๊ยทำไมหนูแกะไม่ได้
หนูจะเอาสีอะไร เดี๋ยวคุณแม่
เนี่ย
เอาตัวนี้นะคะ มันเป็นแบบสติกเกอร์เลยหรือยังไงอะ
พอจ้าเล็บขาว
โอ้ มันใหญ่กว่านิ้วของ Mirin อีก มันใหญ่กว่าเล็บของ Mirin อีกอะ มันต้องใส่น้ำหรือเปล่า มันเป็นแทททู เอาแบมือออกค่ะ <laughs> มันจะได้ไหมอ่ะ
ได้
เขาบอกว่าแกะสติกเกอร์กาว แล้วก็แปะลงบนเล็บเลย แต่ว่าเล็บของเขามันใหญ่ มันเป็นเล็บใหญ่อะ มันไม่ได้อะ เล็บของ Mirin เล็ก ไหนดูสิ มันก็แปะ แปะไปเลยเขาบอก
สลัดเล็บอ๋อเดี๋ยวนี้
หรือว่ามันต้องติดใส่อันเนี้ย
พอร้านมามีลูกอมให้ด้วย ลูกอมให้กินด้วย โอ้ยใส่
มันได้ไหม
ใส่ได้
ไม่ได้อะ หรือว่าเราทำไม่เป็น เราน่าจะทำไม่เป็นอ่ะ Mirin <laughs> อ่ะชิมลูกอมกันก่อนนะ Mirin ชิมไหม
ชิม
ชิม
มันมีรสอะไรอ่ะค่ะ
อ่ะ เราทำไม่เป็น
เอาสตรอเบอรี่
ใช่ เป็นรสสตรอเบอรี่อ่ะถ้างั้นเอาเพชรนี่ติดเล็บเนาะ อันนี้เราทำไม่เป็น <laughs> แต่ว่าอันนี้ต้องระวังนะคะ เวลากินอะไรอ่ะ เดี๋ยวมันจะลงไปในท้องเราด้วยนะ Mirin นะ สีฟ้า
ไม่รู้
เพื่อนๆน่าจะไม่เห็นมันเป็นเม็ดเล็กๆอ่ะ มันเป็นเม็ดเล็กๆแบบนี้นะคะ เนี่ย ตรงเนี้ย สีฟ้าที่ Mirin ติด <laughs> เม็ดเดียว
ได้ลองติดเลย Facebook
ให้ Mirin ติดคนเดียว มันหล่นไปอันนึงใช่ไหม หรือว่ายังไง มันหายไปเม็ดนึง ติดที่หน้าอีก <laughs>
เนี่ย
ตอนนี้เราอาจจะทำไม่เป็นเนาะที่มันเป็นแทททูแบบเนี้ย
ดูสิ
แต่ว่าอันนี้เด็กๆก็เล่นได้
เพื่อน เพื่อนเพื่อนเลือกสิ
แต่ว่าต้องระวังนะคะใช่ไหมต้องระวังใช่ไหม
สวยมาก
ต้องระวังเดี๋ยวมันเข้าปากแบบเนี้ย หรือว่าเด็กเล็กๆแบบเนี้ยกินไม่ได้ใช่ไหมคะลูก บอกเพื่อนๆหน่อย
ถ้าเสร็จแบบนี้กินอันนี้ไม่ได้นะคะเดี๋ยวมันจะติดคอได้แอดแอดเลย
วาย <laughs> แต่ว่าอันนี้มันเป็นลูกอมอันนี้มันอมได้อยู่ ถ้าเพื่อนๆอยากเล่น อันเนี้ยสามารถซื้อได้ที่ไหนคะ Mirin
เซเว่น
สามารถซื้อได้ที่เซเว่นนะคะ เป็นกล่องแบบนี้เนาะยูนิคอร์น คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะเพราะว่าเราทำอันเนี้ย ไม่เป็นแต่ว่าอันเนี้ยก็คือ Mirin ชอบเพราะว่า Mirin ติดง่ายใช่ไหมลูก เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้เราต้องขอลาไปก่อนค่ะ ฝากกดถ้าชอบคลิปของพวกเรา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ และอย่าลืมดูคลิปอยู่พวกเราด้วย
แล้วก็ฝากดูคลิปของพวกเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
กดไลค์ของพวกเราเลยจะเห็นคลิปของเราเลยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้พวกเราต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ